ช่วงของการสนทนาในรายการแหลงข่าวเช้านี้ท่านผู้ชมครับพูดถึงการจัดงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ครับปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่การจัดงานเป็นปีที่สิบสี่แล้วเป็นการเปิดโอกาสให้กับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้แสดงศักยภาพและก็นำความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางท้องทะเลครับผสมผสานกับความรู้ความสามารถ และก็กระตุ้นให้คนสร้างรายได้ผลักดันให้เกิดการหมุนเวียนทางด้านของเศรษฐกิจผ่านเทศกาลอาหารงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เรื่องความหลากหลายของอาหารโดยเฉพาะอาหารทะเลสดๆเนี่ยนะครับบรรยากาศความสวยงามของสายน้ำตาปียามค่ำคืนให้ส้มกับมนต์เสน่ห์ของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเมืองแห่งรอยยิ้มแล้วก็ความสุขในกับปีนี้กำหนดจัดงาน หกถึงสิบสี่ มีนาคมนี้กับรายละเอียดพูดคุยกับผู้ร่วมรายการสองท่านครับ
ค่ะวันนี้ค่ะเรามีท่านประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านธีรชัยศรีโพชัยแล้วก็ท่านประธานจัดงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ปี สองพันสิบห้าท่านสุทัศน์ตันติสั้นสกุลมานั่งรวมพูดคุยกับเราในตอนนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเช้านี้นะครับต้องถามท่านประธานกันก่อนครับท่านก็เพิ่งเรียกว่ามารับตำแหน่ง
เพิ่งได้รับ ครับผมเพิ่งได้รับเลือกเพิ่งได้รับเลือก
<laughs> เพิ่งมารับ อ่ะเพิ่งได้รับเลือกอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
ครับแล้วก็มากันถึงเรื่องของความเป็นมาของการจัดงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ครับเราจัดมาอย่างยาวนานเนี่ยจุดเริ่มต้นแรกๆเนี่ยมาได้เพื่อครับท่านครับ
คือต้องย้อนหลังไปเมื่อสิบสามปีกับตัน
ครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราเป็นศูนย์กลางของ
ครับ
ของตอนบนภาคใต้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งประกอบด้วยนักธุรกิจ ซึ่งอยู่ในเป็นคณะกรรมการห่อหรือประธานห่อในอดีตเนี่ยท่านก็มองเห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยบางทีชะลอตัว
ครับ อืม
ก็จะคิดว่าจะกิจกรรมได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ให้มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งอยู่คู่คนสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นเมืองของศูนย์กลางของเขาเรียก อาหารของโลก
ครับเป็นครัวโลกเนี่ยนะครับ
ว่า เป็นครัวโลกแหล่งผลิตของอาหารซีฟู้ดต่างๆ
ครับ ครับ อืม
ก็คิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาว่าเราคิด
อืม
หนังทาน
อืม
แล้วก็เรื่องจัดสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์กันขึ้นมาตั้งแต่
ครับ
สิบสามปีย้อนหลังก็เป็นอย่างนี้
อืมครับ
ค่ะ
ครับท่าน
แล้วแล้วงานจากนั้นเป็นต้นมานี่มันมีมีเขาเรียกตอนแรกในจัดหญิงใจแค่ไหนค่ะ กับกับตอนนี้เทียบได้กันผันปลื้ม
แรกๆก็ ครับไอ้งานมันก็พัฒนาไปตามหลักการของมัน
ค่ะ
ครับ
แรกๆก็เป็นการรวมกลุ่มเช่นหนึ่งของคณะกรรมการอาจจะแรกๆก็ภาพงานอาจจะไม่มีความ
อืม
ใหญ่โตอะไรต่างๆเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งเพื่อให้คนสุราษฎร์เนี่ยออกมาผ่อนคลาย
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับได้มีการค้า
มีกิจกรรม
ซึ่ง กับกิจกรรมซึ่งพอเดินทางมาสิบกว่าปีเนี่ยมันก็มีการพัฒนาในกิจกรรมเนี่ย
ครับ ครับ
ออกไปสู้ในการส่งเสริม เอส เอ็ม อี บ้างโอท็อปบ้างอะไรแบบนี้ครับให้แล้วก็นักธุรกิจรุ่นใหม่เข้ามา
อืม ครับ อืม ครับ
รวมกิจกรรมตัวนี้กับท่าน
ครับ
ค่ะแล้วในปีนี้ล่ะค่ะมีส่วนความร่วมมือของของส่วนราชการหรือว่าส่วนหน่วยงานอะไรมั่งที่มารวมกันจัดนี่ค่ะ
จริงๆเราร่วมมากันตลอดครับ
ครับ
ค่ะ
พันธมิตรของเราไม่ว่าจะเป็นอบจสุราษฎร์ธานีนะครับเรือเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับการท่องเที่ยว
อืม
นะการท่องเที่ยวและกีฬานะครับหรือสาธารณสุขนะครับหรือแม้แต่
ครับ
หน่วยงานที่สนับสนุนสนับสนุนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซิ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโค้กอะไรแบบนี้ครับหลายๆแห่งหรือว่าซูซูกิแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เข้ามาช่วยรวมกันสนับสนุนจากองค์กรวันนี้นะครับ
ครับ ครับ คือจะเป็นที่รู้กันเลยว่าในห่วงเนี้ยเราจะมีการจัดงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์เหตุไรที่เราจะต้องมีการมาเลือกจัดกิจกรรมกันในช่วงของต้นมีนาคมครับท่านครับ
เนื่องจากว่าเราเห็นแหล่งเห็นว่ามีนาคมเนี่ยในสภาเมื่อก่อนเนี่ยเห็นว่านึ่งเป็นช่วงที่เด็กปิดเทอม
ครับ ครับ
อืม
นะครับ เป็นช่วงหน้าแรงซึ่งเป็นช่วงจังหวะ
อืม ครับ
มันเป็นจะสู้เขาหน้าร้อนมันก็ผ่อนคลาย
ครับ
ก็เลยมาจัดกิจกรรมนี้ในเดือนนี้เป็นการกำหนดการขึ้นมานะครับ
อืม ครับอ่ะก็ถือว่ามีกันมาอย่างยาวนานต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แต่ว่าขออนุญาตไปที่ท่านประธานการจัดงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ครับท่านสุทัศน์ได้แล่งว่าแนวคิดหลักในการจัดงานปีนี้เรากำหนดไว้ว่าเพื่อมั่งท่านครับ
คือแนวคิดหลักในการจัดงานปีนี้นะครับ
ครับ
นอกจากเราจะได้ให้ร้านค้าซึ่งร้านพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหาร
ครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้ออกมา
ออกร้าน
ออกร้านขายนะเพื่อสร้างรายได้
ครับ ครับ
นะ ส่วนหนึ่งก็คือที่พ้นเพื่องที่ต่อไปก็คือ อาหารสดอะไรเนี่ยครับสื่อในราชในรายได้มาเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนขึ้นมาได้เยอะมากในแต่ละปีครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
และกิจกรรมเราจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่งครับ ภายในงานตลอดการจัดงาน หกถึงสิบสี่มีนาคมครับ
ใน ในแต่ละวันนะครับ
ครับ
นอกจากจะมีดาราศิลปินนักร้องแล้วนะครับ
ครับ
เรามีทุกคืนนะครับ
อืม
เรายังให้โอกาสกับเยาวชนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ครับ
ได้ออกมาแสดงมาเปิดตัว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีลูกทุ่งหรือว่าการแสดงกิจกรรมของวัฒนธรรมไทยอะไรวันนี้นะครับ
ครับ
เรายังเปิดโอกาสให้เนี่ยจากเยาวชนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ย เป็นทั้งวันสามวันหนึ่งวันครับสามคืนทั้งหมด
อืม ครับ
ทำคือ
ให้มาให้มาช่วยมารวมกัน
ค่ะ กิจกรรมนี่ถ้าผู้ที่จะไปรวมกิจกรรมเนี่ยค่ะสามารถไปรวมได้ถึงจากตอนไหนถึงตอนไหนแต่ละวันนะคะ
แต่ละวันเนี่ยคือร้านอาหารเราจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเป็นต้นไป
ค่ะ
อืม
จนถึงนู่นสี่ทุ่มห้าทุ่มกว่านู่นแหละ
อื
ค่ะ
ม
นึ่งการแสดงบนเวทีตลอดคืนเนี่ยก็จนกว่าสี่ห้าทุ่มไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จนกว่าคนจะวายหมดแล้วถึงถึงเวทีถึงจะหยุดครับ
เริ่มตั้งแต่ห้าโมง
ครับในห้าโมงครับ
ทุกวันนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ กลับมาที่ท่านประธานอีกสักครั้งหนึ่งครับท่านครับความสำเร็จของการจัดงานครับในแง่ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดที่เราได้มีการจัดงานมาอย่างต่อเนื่องจนปีนี้เป็นปีที่สิบสี่แล้วนะครับผลสำเร็จที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับ
คือจริงๆเราต้องอย่าลั่งว่าเราดูจากสถิติเก่าที่เราได้จัดงานมานะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่ามันมีภาวะในการ เขาเรียกด้านเศรษฐกิจเนี่ยมีเงินหมุนเวียน
อืม ครับ
สู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ครับ
คืนหนึ่งไม่ต่ำกว่าล้านกว่าบาท
อืม
อืม
นะครับเราจัดเก้าคืนก็รวมๆแล้วก็สิบล้านอะไรแบบนี้ครับภาวะนึ่งแล้วเป็นการหมุนเวียนของธุรกิจสองมันกระจายเหมือนกับเราได้ส่งเสริมผู้ประกอบการซึ่งอาจจะผลิตวัตถุดิบอะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
ทำให้มีการจำหน่ายขึ้นได้มากขึ้น
อืม
นะครับ ส่วนด้านที่สามเนี่ยคือนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้างเคียงของจังหวัดหรือว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศหรือจีนอะไรมาเขาก็เข้ามาชมบรรยากาศเรา
อืม ครับ อืม
ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นการกระตุ้นในภาวะปัจจุบันเนี่ยซึ่งเศรษฐกิจที่มันซบเซาเนี่ยครับ
อืม ครับนะก็ถือว่ามากระตุ้นเศรษฐกิจกันได้นะครับ
เอ่อ
ครับ
ค่ะจากที่ผ่านมานี่เอ่อเราสามารถวัดได้ไหมคะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์เนี่ยเป็นเอ่อคนในจังหวัดประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์คนเอ่อตต่างจังหวัดคนต่างประเทศสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
คือจริงๆนะวันนี้เราก็จับสถิติจากมหาวิทยาลัยตาปีนะครับเคยมาทำสถิติไว้และบันทึกไว้ว่า
ครับ
ผู้ที่มาจากข้างเคียงเนี่ยของเราเนี่ยประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ข้างจังหวัดข้างเคียง
ครับ
ค่ะ
ต่าง นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้ประเภทที่จัดการฟู้ดแฟร์เนี่ยเราเองถึงจะลงไปในปฏิทินการท่องเที่ยวจริงแต่เราเนี่ยอาจจะโดยปัจจัยว่าหอการค้าเนี่ยเครื่องหมายเครื่องมือในการโฆษณาในการประชาสัมพันธ์ในต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ยังไม่ถึงระดับประเทศ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งซื้อให้ผู้ท่องเที่ยวเนี่ยได้รับรู้ว่ากิจกรรมเนี่ยเกิดขึ้นในห่วงเวลาไหนเท่าไรครับ
อืม
เราก็พยายามพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับว่าไอ้กิจกรรมเนี่ยมันเป็นยู่กูกับจังหวัดสุราษฎร์ในสามงานหลัก
ครับ อืม ครับ
เราจะทำมันเพื่อว่าทำให้เป็นที่รับรู้รับสาของนักท่องเที่ยวซึ่งจะมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ อืม
นะครับว่าเรามีกิจกรรมในห่วงเวลานี้
ครับ
นะครับในเรื่องของกิจกรรมอะไรแบบนี้ครับท่าน
อืม ครับ ก็ถือว่า อ่า กิจกรรมนี้ก็มีความน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการ อ่า ไปกันที่ท่าน ประธานกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ ท่านครับมีการแบ่งโซนแบ่งพื้นที่ในภายในงานเนี่ยมีอะไรกันบ้างตรงไหนกันบ้าง
ก็พื้นที่ส่วนหนึ่งก็คือของเป็นพื้นที่ของฟู้ดนะฮะขายอาหารนะฮะ
ครับ ครับ อยู่บริเวณไหนครับที่ขายอาหารนี้
บริเวณตั้งแต่โค้งปาวานไปจนถึงหน้าอัยการเลยนะครับตรงนั้นนะนะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ ส่วนที่สองก็คือเป็นการแสดงรถมอเตอร์โชว์ของไม่ว่าจะเป็นขายรถ
อืม
ซูซูกิฮอนด้า
ครับ
อ่ามิตซูหรือว่าโตโยต้าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์โซนหนึ่ง อ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นสินค้าโอท็อป
ครับ
นะโอท็อปไปโซนหนึ่งโซนสุดท้ายก็คือเป็นพวก
ครับ
สินค้าทั่วไปราคาถูกนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าอะไรพวกนี้
อืม ครับ
จนกระทั่งเป็น เฟอร์นิเจอร์ไปจนถึงศาลหลักเมืองตรงนู้น
ครับ ครับ ก็เหมือนกับที่เรามีการจัดงานกาชาดเช่นใช้พื้นที่ทั้งหมดเหมือนกัน
ครับ ครับแต่ว่าปีนี้ข้องข้อง
ครับ
คือข้องพูดแฟร์ทุกครั้งนะครับ จะไม่ปิดถนน
อืม
ในช่วงกลางวันก็จะมีให้รถ
เปิดให้ผ่านได้ครับอ๋อ
รถให้ผ่านได้ครับจะไม่ให้ชาวบ้านเท่านั้นเดือดร้อนนะ
อืม
เรื่องอีกสำคัญที่สุดก็คือร้านค้าในราวแรกนั้น เราจะเป็นพันธมิตรวัฒนะ
ครับ
ค่ะ
คือให้เขาได้มีโอกาสมาขายของหน้าร้านให้เขาได้โดยที่เราไม่ปิดกันไม่ปิดปิดหน้าบ้านเขาอะไรเลย
อืม อืม ครับ
ให้สิทธิ์เขาเต็มที่นะครับ
ครับก็ถือว่าเจ้าของพื้นที่ได้ประโยชน์จากการจัดงานนี้กัน
ได้ประโยชน์ด้วยครับได้ประโยชน์ด้วย
ครับครับ
ค่ะ
ที่นี่ในเรื่องการจัดการจราจรครับท่านครับมีข้อห่วงใยในเรื่องนี้เรามีที่จอดได้เพียงพอไหมครับ
สำหรับที่จอดรถเนี่ยในละแวกนั้นก็มี
ครับ
ทุกปีครับก็จะมีเปิดให้ให้ฝากรถนะไม่ว่าจะเป็นจักรยานไม่ว่าจะเป็นรถยนต์
ครับ
สำคัญที่สุดคือทางโรงแรมบางใต้เขาก็ให้ให้ที่จอดรถตรงนั้นก็ให้จอดได้เต็มที่แล้วก็เดินเข้ามาในงานได้ได้นะครับ
ครับ
เราเลยได้รับการประสานงานจากท่านผู้การจังหวัด
ครับ
กับท่านผู้กำกับนะ ได้มีการปรึกษาหารือกันแล้วในเรื่องการจัด ตำรวจจราจรมาคอยดูแล จัดจัดตำรวจคอยรักษาความปลอดภัยอะไรแบบนี้ตลอดคืนทั้งกลางคืนครับ
ครับ ครับ อาครับ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ร่วมงานอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
อา
เราอยากถามค่ะในในโซนของในเนี่ยชื่อว่างานฟู้ดแฟร์เนี่ยค่ะในโซนอาหารเนี่ยเรามีไฮไลท์เด่นๆอะไรมั้งค่ะที่ที่จะอยากจะเชิญเชิญอยากที่จะดึงดูดนำเสนอ
นำเสนอครับ ครับ
ก็
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นอาหารทะเลนะ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้นะครับเราได้ จากสิ้นหมานาฟาร์มมาเปิดบูธไม่ว่าจะเป็นห้อยหนังลมสดอะไรพวกปรุงพวกปู มานึ่งปิ้งย่างให้ให้กินกันในสดๆในแล้วก็ยังมีข้อง
ครับ
คุณตะวัน
มหาสมุทรซีฟู้ด
มหาสมุทรซีฟู้ด
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นบูธอาหารทะเลล้วนๆเลยนะครับตรงนั้นท่านจะสามารถชี้ได้ว่าจะเอาปลาตัวไหนเอากุ้งตัวไหนมาปิ้งมาย่างมาทำให้กินได้เลย
ครับ อืม มาทำด้วยวิธีการไหน
ครับแล้วก็ยังมีแม่ค้าทั่วไปถึงจะไม่ไม่ว่าจะเป็นอาหารปลาเผาพวกยำต่างๆพวกเครื่องดื่มพวกอาหารสมุนไพร
ค่ะ
พวกเครื่องดื่มสมุนไพรนี่อาหารพวกนี้มีมีทุกแบบครับตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
นะ
มาซื้อที่ห้างแล้วมันนั่งรับประทานกันตรงนั้นได้เลย
นักมีที่นั่ง
มีที่นั่งให้
ครับ
มีที่นั่งให้เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ ค่ะแต่ละปีนี่ที่นั่งจะเต็มไหมคะ
เต็มทุกปีครับ
แต่
เต็มทุกปีใช่ไหมคะ
ไม่พอครับไม่เคยพอสักครั้ง
อืม ไม่เคยพอ
อา
ครับ
ครับ
เออค่ะ
สี่ร้อยและห้าร้อยก็ยังไม่พอห้าร้อย
ค่ะถึงราคาอาหารนี่มันจะถูกว่าปกติหรือว่าราคาเหมือนเดิม
มีข้อห่วงใยในเรื่อง
ก็
ค่ะ
อาหารแพงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
ก็ปี
ค่ะ
ท่าน
ไม่ไม่ปีนี้ก็คือปีนี้จากการประชุมกับมาประชุมร้านค้าทั้งหมดนะก็บอกเลยข้อรองนะว่าในราคาพอสมควร
ครับ ครับ ครับ
พอเรา บูธนี่มันแต่มันแต่แบบถูกมากๆอะพิดกับงานทั่วไปเลย
อืม
งานทั่วไปขาบูธขาอะไรแพงแต่ของเราเก็บถูกมากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม
ต้นทุนในส่วนนี้คงจะไม่มีเขาบอกเลยให้ค่ายราคาที่พอสมควร
ครับ ครับ ครับ
อย่าอย่าให้แพงมากถ้าเกิด
ครับ
มีคนร้องเรียนว่าแพงนะปีหน้าเรา
ไม่ให้มาอาจจะไม่ให้
เราไม่ให้เข้า
ค่ะ
มาแล้วอาก็ถือว่าเป็นการลดภาระ
ครับเรามีแบ็คลิสต์ตัวนี้
ผมเสริมนิดนึงครับ
ครับ
ครับ
คือเราเนี่ยประชุมแม่ค้าพ่อค้าซึ่งจะมาออกอ่ากิจกรรมนี้กับเราเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะต้องอ่าพูดมีความห่วงใยแล้วก็สกรีนให้กับผู้บริโภคมา
ต้นทุน ครับ ครับ สกรีน อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขอนามัยเรื่องความสะอาดเรื่องราคาเรื่องเอ่อสิ่งบรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เราก็จะพยายามประชุมและบอกข้อความร่วมมือกัน
อืม ครับ
ว่าในการที่เราเนี่ยจะมาส่งเสริมการท่องเที่ยวกับคนสุราษฎร์เนี่ยเราต้องมีระเบียบของตัวเราก่อน
ครับ
ไม่ว่าเป็นการสวมหมวกผ้ากันเปื้อนอะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งเราดูแลหมาครับมีคณะกรรมการนี่เข้าไปประชุมบ่อยครับเพราะว่าให้ความห่วงใยกับผู้ที่จะมาเที่ยวงานนี่มาเพราะว่าเราเองเนี่ยจากกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็มีความคิดว่าจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็อยากจะโปรโมทให้งานเนี่ยค่อนข้างที่เป็นรับรู้และรับทราบ
อืม
ของคนที่มา
อืม
ชมงานครับ
สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของการจัดงานค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ อ่า กิจกรรมนี้ก็มีการแถลงข่าวไปแล้ว บรรยากาศวันนั้นเป็นแบบพื้นบางท่าน
การแถลงข่าววันนั้นก็ได้การตอบรับของสื่อมวลชน
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับที่ก็ให้การ
ครับ
ให้รับไปการประชาสัมพันธ์ของงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์พอสมควรนะครับเพราะสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ทุกปีเราก็จัดในห่วงนี้ทุกปีสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจทุกปีนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
เราเองหอการค้าเองก็เป็นผู้ประกอบการหรือคณะกรรมการนี่ก็เป็นผู้ประกอบการในจังหวัดก็เห็นว่าในการเราที่เราจะทำกิจกรรมได้เนี่ยเราก็ต้องมีสัมพันธไมตรีกับต่างๆส่วนต่างๆเพื่อให้ทำเพื่อระดมความคิดเพื่อให้งานตรงนี้มันเป็นที่
อ่า ครับ อืม
ความทุกข์กับความต้องการของผู้ที่จะมาชมเนี่ยครับ
อืม ครับครับอ่ะก็ถือว่ามีการเตรียมการมีการแถลงข่าวแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเดี๋ยวกลับมายังมีหลายประเด็นนะครับทางบทบาทภารกิจหน้าที่ของทางด้านของหอการค้าก็ดีแล้วก็ในเรื่องภาคบันเทิงในงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์มีไรอีกมั่งช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงนี้พักกันสักเดียวครับ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการแหล่งข่าวเช้านี้ครับยังคงพูดคุยถึงเรื่องราวของการจัดงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์นะครับกับท่านประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ท่านผู้จัดงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ด้วยนะครับมากันในช่วงนี้ก็อาจจะต้องแตะกันถึงประเด็นของการสร้างความร่วมมือกับประเทศคู่ค้าเนี่ยนะครับเรามีการไปทราบว่าไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับอินเดียบรรยากาศเป็นแบบนี้มั่งแล้วก็มีการตกลงเรื่องใดกันบ้างท่านครับ
คือหลังจากผมได้รับเหลือวันที่ยี่สิบ
ครับ
มกรานะครับ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยทาง
ครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงของพาณิชย์เนี่ย
ครับ
ได้ โทรมาหาบอกว่า ทางรัฐบาลมีความเล็งเห็นว่าอยากจะไปพาไปเซ็น เอ็ม โอ ยู
ครับ
คิดว่าจะเป็นความร่วมมือระหว่างอินเดียครับ สุราษฎร์เนื่องจากว่าที่อินเดียเนี่ยมีรัฐคุจราชจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็มีแม่น้ำตาปีเหมือนกับบ้านเรา
ครับ
อ๋อ
อืม
นะครับ
ชื่อแม่น้ำเหมือนกันเลย
เหมือนกันพอเสด็จรอฮกเนี่ยท่านเคยไปประพาส
<chuckles>
ครับ
แล้วก็ไปเอาชื่อเมืองแล้วก็แม่น้ำเข้ามา
ค่ะ
อืม
ตั้งเมืองสุราษฎร์
อื
ครับ
นะครับ
ม
แล้วเขาก็ยังสืบทราบเราว่าเราเนี่ยจะมีสุราษฎร์ร้อยปี
อืม
นะครับเขาก็เดินทางเข้ามาเยือนเรา
ครับ
นะในฐานะหอการค้าของรัฐสุราษฎร์เนี่ยจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยครับเข้ามาเยือนแล้วเขาก็กลับไป
ครับ อืม
พัฒนาจนกันว่าเราก็มาทำบันทึก เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นข้อตกลงเบื้องต้น
ครับ
ว่าเราจะเชื่อมสัมพันธ์กันว่าในบ้านพี่เมืองน้องกัน
ค่ะ
ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นพัฒนาไปสู่การทำการค้าอะไรต่างๆได้
ครับ
ทางรัฐมนตรีก็เลยชวนทางหอจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู ว่าเข้าในวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่าน
ครับ
ค่ะ
มานะครับ
อืม
ค่ะ
กุมภา
ค่ะ แล้วท่านคิดว่าเอาความเป็นไปได้ในการทำ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ไปสู้การค้าในด้านต่างๆนี่มีมากแค่ไหนคะท่าน
มันหมาแน่นอนครับคือมันเป็นข้อดีในการเปิดตัวทางการทางการค้า
ค่ะ
ครับ
เมื่อเขาตอบรับเราให้ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยผมคิดว่าเป็นแนวอันนี้เป็นไม้ที่ดีของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ ครับ
ที่เขาให้ความสำคัญว่าเราเป็นเมืองชื่อเมืองเหมือนเขาชื่อจังหวัดเหมือนเขาเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ยากจะพัฒนาเป็นบ้านพี่เมืองนองในลักษณะว่าต่อไปจะทำการค้าได้ขึ้น
ครับ
ซึ่งเราเข้าไปสู้ขบวนการไปเจรจาทางการค้าก็เข้าการพัฒนาไปในอนาคตมันมีแน่นอนครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าขั้นนี้เราเข้าไปเพื่อให้เป็นเมื่อกับไปเป็นรู้จักกัน
ไปนำร้องก่อน
รู้จัก
นำ
ครับครับ
กันก่อน
รู้จักว่าเออเราจะเป็นพี่น้องกันนะ
ครับสานสัมพันธ์ก่อนครับ
ค่ะ
ว่านะวันนี้เราจะเป็นพี่น้องกัน
อืม
แล้วเสร็จแล้วเราก็มาพัฒนากันว่าทางสองฝ่ายเนี่ยมีความต้องการอะไร
อืม
อืม
อ่าเราต้องการอะไรจากเขาเขาต้องการอะไรจากเรา
ครับ
นะครับสิ่งใดที่รัฐควรจะไปพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานรัฐก็ทำเพื่อเอื้ออำนวยกับการค้าต่อไปในอนาคตได้นะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับท่าน
ครับ
ครับ
ครับ ก็เป็นความร่วมมือกับ อ่า ประเทศอินเดีย ซึ่งก็มีฐานตลาดใหญ่ทีเดียวนะครับทีนี้ในเรื่องของ
ครับ
เอ อี ซี กันสักนิดครับท่านครับให้ท่านได้พูดถึงเรื่องของการเติบโตของธุรกิจการค้าในจังหวัดต่อเนื่องกลุ่มจังหวัดที่เราจะเตรียมเข้าสู่
ครับ
เอ อี ซี นี่มองเรื่องนี้เป็นเพื่อเหมือนกันครับ
คือจริงๆเราก็ทุกวันนี้เราก็ติดสภาพของกับดักของเรื่องราคาสินค้าทางเกษตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทางทางที่จังหวัดเราเองเนี่ยก็มีตัวหลักๆของเราหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยว
ครับ
นะครับหรือว่าไม่ว่าเป็นการขาปลีกขาส่งหรือการบริการหรือโลจิสติก
ครับ อืม
เราก็มีหลายส่วนเราก็นำพวกนี้มาคิดและระดมสมองกันเพราะว่าถ้าเราไปคิดแต่เกษตรอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นมหาภาคไปแล้ว
ครับ อืม ครับ
มันเป็นเรื่องหลักของที่รัฐบาลต้องนำไปแก้ไข
ครับ
เราฐานะห่อจังหวัดเนี่ยเราไม่มี ความสามารถที่จะไปเพียงนั้นบอกได้บอกกล่าวได้แต่ว่าเพียงแต่เราจะไปสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นนั้นไม่มีทางเลยครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาจับยุทธศาสตร์ที่มันเป็นไส้ของเราคิดว่าจะพัฒนาในจังหวัดของเราได้
ครับ
เช่นวันหนึ่งเราส่งเสริม เอส เอ็ม อี
ค่ะ
อืม
นะของการ เอส เอ็ม อี ให้เกิดการแข่งขันในในระบบของ
ครับ
เอ อี ซี ได้ในอนาคตพัฒนา
อืม
product ต่างๆหรือช่วยกันหรือว่าเป็นคลินิก เอส เอ็ม อี ให้ผู้ประกอบการซึ่งเขาคาดปัจจัยด้านนี้เนี่ยหอการค้าก็เป็นตัวกลาง
ครับ ครับ
เชื่อมโยงครับสิ่งที่เขายากได้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของกฎระเบียบของ
อืม ครับการค้าอืม
ทางราชการเราก็ประสานกันได้
อืม
ครับ
ครับ
เราก็เป็นตัวกลางเชื่อมโยงให้เขาหรือเขาคาดแหล่งเงินทุนอะไรแบบนี้
ครับ
ทุกวันนี้เราก็จด เอ็ม โอ ยู เหมือนกันครับธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank กับบสย
อืม ครับ
นะครับการให้ เขาเรียกว่าให้เงินทุนหมุนเวียน
ครับ
นะคือเขาเรียกให้อาวุธ
อืม
ทาง นี่ไปตัวนึงเพื่อจะส่งเสริมสภาพของในภาวะเศรษฐกิจมันชะลออยู่แล้วเนี่ยครับท่าน
ครับ ครับอ่า ครับ ก็เป็นการดำเนินการของหอการค้านะครับ ทีนี้ก็เนี่ยกลับไปที่เรื่องของงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ไปที่คุณสุทัศน์นะครับ ให้ได้พูดถึง การเปิดงานนะครับเรากำหนดไว้วันไหนอย่างไรและมีใครเป็นประธานมาเปิดบ้างครับท่านครับ
ก็การเปิดงานก็คือเปิดวันที่หกนะครับซึ่งได้รับเชิญได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะมามาเป็นประธานในพิธีเปิด
ครับ ครับ ครับ
ในวันเปิดนี่ก็จะมีคาถากิตติมศักดิ์นะฮะซึ่งของท่านผู้ว่าเป็น เป็น
เป็นผู้ปรุง
เป็นคนเป็นผู้ปรุง
ปีนี้กำหนดเมนูอะไรไว้มั้ง
นะฮะ ก็ยัง
ยังไม่ได้กำหนด
คิดว่าอย่างแล้วแต่ให้ให้ฐานตอบรับมา
ให้ท่านผู้ว่าครับ
เรื่องรายได้จากการประมูลทั้งหมดเนี่ยเราก็ช่วยกาชาดทุกปีนะหมอไม่
ครับอ๋อ
ค่ะ
กาชาดไปนะฮะทุกปี
ครับ ครับ
นอกจากจะคาถากิตติมศักดิ์แล้วนี่เรายังได้เชิญสมาคมสมาชิกนะจากสมาคมชมรมสโมสรและก็มูลนิธิต่างๆ
ครับ
ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย มาเป็นแขกมารวม เปิดงานกับเรานะฮะ
ครับ
ในในวันที่ หกเนี่ยนะครับ
อืม
ถึงวันนั้นเนี่ยเราจะมีอ่าเราจะมีอ่าดาราก็คือ นักร้องอะพล
ครับ
ค่ะ
พล
ครับอ๋อ
มาให้ความบันเทิงกับ พ่อแม่ชาวพ่อแม่พี่น้องบนเวทีด้วยนะพลพลในวันที่หกนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับวันที่หกนี้เปิดกันกี่โมงท่านครับ
ก็หกโมงครับหกโมงหกโมง
หกโมงเย็นนะครับ วันอื่นๆมีศิลปินได้มั่งครับบอกเราสักนิดหนึ่งครับผม
ก็คือตั้งวันที่เจ็ดนี่จะมีเอฟวรัญยู
ครับ อืม
นะครับวันที่แปดก็มีเกตการก้านะดาราวันนี้
ครับ ครับ
วันที่เก้ามีต่อภูอาสยามนักร้องนะครับวันที่สิบก็
อ่า ครับ
ร่วงไก่
ครับอ่า
ร่วงไก่นะวันที่สิบเอ็ดก็จะเป็นลูกตาลอาสยามนะครับวันที่สิบสองก็วงดนตรีสตริงวงสตริงวงวงกลม
ครับ ครับอืม
นะครับ แล้วก็วันที่สิบสามเนี่ย มีนิวดารานะครับนิววงศกร
อ่าครับดาราช่องเจ็ด
ในขณะเดียวกันนะครับในวันที่สิบสามเนี่ยจะมีรายการของฐาน มึกแดงโชว์
ค่ะ
นะครับ
อ๋อครับ
ฐานมาพร้อมกับดาราไนกี้ครับมา
อืม
ปรุงอาหาร รวมทำอาหารเมนูพิเศษเลยนะครับ
ครับคือวันที่สิบสามนี้อยากจะไปชิมฝีมือของ
นี่ก็ สิบสาม ของ
มึกแดงนี่ไปได้ครับ
มึกแดงเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ในในวันที่สิบสามนี้ก็จะมีการรุ่นจับรางวัล ตัวเครื่องบินไปกลับ
ครับ
นะครับ
อันนี้ใช้วิธีไหนในการจับรางวัลครับ
ทั้งหมด ก็ จะมีฉลากที่จะ
อ๋อ
ไปเก็บจากร้านค้าต่างๆเนี่ยนะฮะมาถึงกับ
อ๋อครับ
ที่ พ่อแม่พี่น้องที่ไปซื้ออาหารเนี่ยเราจะเจ็บจะให้ให้ฉลากมาจับเนี่ยนะวันนั้น
อ๋อครับ ครับ
ให้มึกแดงจับคืนนั้นแล้วก็ประกาศไปเลยนะครับให้นะแล้วก็ในวันสุดท้ายเนี่ย
เป็นคนจับ ครับ
จะเป็นวงพัทลุง
ครับนี่เด็กเลี้ยงวัว <laughs> ใครที่ชื่นชอบก็ต้องไปได้
เป็นวงเด็กนี่ว่า วงนี้ ดังไปถึงอีสานนะครับ
ครับ
ค่ะ
คนอีสานรู้จักด้วยวงพัทลุงเนี่ยนะครับผมยังงงเลยนะครับ
อืม ครับ <laughs> ศิลปินภาคใต้แต่ไปดังที่อีสานนะครับอ่ะ
รู้จักศิลปินภาคใต้ ครับผมนะ
ก็ใครที่อยากจะไปชมก็ไปสัมผัส
ในวันที่
ที่ครอบเวทีได้เลยครับ
ครับ
อ่า ทีนี้ในเรื่องอื่นๆนะครับท่านครับที่เราจะคงไว้ซึ่งงานนี้ในปีต่อๆไปนะครับในการ คุยกันในห้องการค้านี่มีการคุยกันเป็นพื้นบ้างครับ
ก็คืออันดับแรกก็คือรักษาคุณภาพของอาหารนะครับสดสะอาด
ครับ ครับ
ซึ่งเราได้รับความกรุณาจากมหาวิทยาลัยตาปีส่งอาจารย์นะฮะ ไปให้ความรู้ในการปรุงนะในการทำความสะอาดอะไรพวกนี้ในสุขอนามัยต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
กับแม่ค้าเนี่ยนะตอนนั้น ซึ่งก็ได้รับความกรุณาเป็นอย่างสูงจากมหาวิทยาลัยตาปีนะครับ
ครับ
ส่งทีมอาจารย์ไป นะจึงก็คือเนี่ยอาหารทะเล ส่วนใหญ่นะครับสดสะอาด
ครับ
ราคาเป็นกันเองด้วยนะครับ
อืม ครับ
ไม่แพงไม่ได้ครับ
ครับครับเอาละครับช่วงท้ายนี้ทางสองท่านได้ฝากเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับไปร่วมสัมผัสกับความสดสะอาดของอาหารแล้วก็ไปร่วมกับชมดนตรีต่างๆกันด้วยครับเชิญท่านประธานก่อนครับ
จริงๆผมก็ขอเรียนเชิญผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเอ่อ ผู้ชมในพื้นที่หรือข้างเคียงนะครับขอให้ไปเที่ยวงานไปดูงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์เราพัฒนากันทุกปีนะครับท่าน
ครับ
ว่าเราอยากจะให้ท่านไปชมงานแล้วก็มีสิ่งใดที่ท่านคิดว่าจะเป็นการแนะนำก็พอจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ในการที่จะจัดงานครั้งนี้หรือปรับปรุงงานนี้เรียนเชิญนะครับ
อืม ครับ
จะให้ท่านเข้าไปชมงานแล้วก็เข้าไปติดตามการดำเนินงานของหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยครับท่าน
ครับ ครับเชิญคุณสุทัศน์ครับ
ครับก็ในช่วงเย็นๆหลังจาก
ครับ
เลิกงานแล้วนะครับหลังจากปิดพอค้าแม่ค้าปิดร้านแล้วนะครับหรือว่าข้าราชการผู้ที่ทำงานเนี่ย หยุดงานแล้วเนี่ยพาลูกพาเมียไปนั่งรับประทานอาหารเป็นครอบครัวไปได้นะครับจึงเป็นประเพณีที่ทำมาตลอดระยะเวลายาวนานทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนะครับไป ไป กินอาหารนอกบ้านนะพูดง่ายๆนะกินอาหารนอกบ้านนะครับแล้วก็ไปชมการแสดงไปจับจ่ายใส่จ่ายสร้อยไป
ครับ ครับ ครับ
ซื้อสินค้าโอท็อปอะไรพวกนี้นะครับของ
ครับ
ในงานมีทุกอย่างนะครับ
ครับไปพบกันได้ในงานนี้ครับหกถึงสิบสี่
ไปครับ ครับ
มีนาคมไปทานอาหารนอกบ้านไปทำให้เศรษฐกิจในสุราษฎร์ธานีหมุนเวียนกันมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านครับท่านธีรชัยศรีภูชัยประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีและท่านสุทัศน์ตันติสันสกุลกับประธานการจัดงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์สองพันสิบห้าครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ค่ะ แต่วันนี้เวลาก็รายการแหลงข่าวเช้านี้หมดลงอีกแล้วละค่ะพบกันไม่ต่อเช้าแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกานะคะวันนี้เราทั้งสี่คนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา